Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเวลาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เทคนิคการจัดการเวลานะครับ เป็นเรื่องของการใช้เวลากับกลุ่มคนในชีวิตเรานะตั้งแต่เด็กจนกระทั่งอายุสูงอายุนะฮะ คือต้องเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ว่าผมผมเห็นกราฟกราฟหนึ่งเมื่อสักประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะเขาแชร์กันใน Facebook อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ก็เขาก็พูดถึงกราฟที่พูดถึงว่าช่วงเวลาตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเราใช้เวลาคนกลุ่มไหนมาก คนกลุ่มไหนน้อยนะครับ ก็เห็นแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งเมื่อสักประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาก็เห็นอีกครั้งหนึ่งก็มีคนแชร์อีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งผมผมมีเห็นเห็นไอเดียนะเห็นประเด็นเรื่องหนึ่งก็เลยไปเขียนในบล็อกส่วนตัวใน Facebook Nopadol's Story เรื่องการใช้เวลากับลูกนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ไม่ไม่ได้โฟกัสเฉพาะเรื่องลูกนะครับ ผมจะเอาเรื่องเรื่องนี้แหละมาชวนคุยใน Nopadol's Story นะครับ ก็อ้างอิงที่มาที่ไปนิดนึงนะครับผมไปเจออันนี้ในเว็บไซต์นะครับ ชื่อบทความเว็บไซต์ชื่อ Our World in Data นะจาก our our world in data dot org นะครับบทความชื่อ Who do we spend time with across our lifetime ก็คือเราใช้เวลากับใครในช่วงชีวิตของเราเนาะออบอกไว้นิดนึงว่ามันเป็นงานวิจัยที่มาจากฝั่งอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพูดถึงคนอเมริกันเป็นหลัก แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นเฉพาะคนอเมริกันหรอกคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ประเทศไทยก็ก็มีโอกาสนะผมผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่เห็นเป็นเลยอาจารย์ผมใช้เวลาไม่เห็นเหมือนกับที่อาจารย์พูดเลยใช่นี่มันคือค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะครับของคนอเมริกันด้วยนะแต่ว่าผมมามามองดูในชีวิตเราชีวิตของคนไทยเรานี่แหละ หลายๆ ครั้งก็เป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้เขากราฟมันเป็นยังไง แกนนอนมันเป็นอายุครับเริ่มต้นตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงอายุแปดสิบนะครับส่วนแกนตั้งเนี่ยมันคือช่วงระยะเวลาที่เราใช้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับหน่วยเป็นนาทีนะครับหน่วยเป็นนาทีเป็นนาทีต่อวันนะเป็นนาทีต่อวันนะครับอ่ะมีคนกี่กลุ่มนะมีคนกี่กลุ่มที่เขาแบ่งแยกมานะครับก็มีทั้งหมดหกกลุ่มนะหกกลุ่มกลุ่มแรกก็คือเพื่อนร่วมงานนะเดี๋ยวจะบอก บอก ทิศทางแนวโน้มให้นะครับ กลุ่มที่ สอง คือเพื่อนไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่ทำงานนะ เพื่อนแบบเพื่อนโรงเรียนเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่เรารู้จักกัน กลุ่มที่ สาม คือลูกนะลูก กลุ่มที่ สี่เขาใช้คำว่าครอบครัว ผมผมเดาว่าครอบครัวอาจจะเป็นใครก็ตามที่ไม่ใช่ลูกอะ่ะพ่อแม่ หรือหรือปู่ย่าตายายอะไรพวกนี้นะที่ไม่ใช่ลูกนะแล้วไม่ใช่ภรรยาด้วยนะหรือไม่ใช่สามีด้วยนะ กลุ่มที่ห้าเนี่ยคือ partner คือคู่ชีวิตนะบางทีอาจจะไม่แต่งงานนะอาจจะเป็นแค่เอ่อเหมือนกับอยู่ด้วยกันเฉยๆอย่างเงี้ยก็เป็นคู่ชีวิต และที่ หก คือ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอ่า คราวนี้ผมไล่มาทีละกลุ่มเลย ผมเริ่มต้นจากกลุ่ม เพื่อนร่วมงานก่อน แน่นอนตอนอายุ สิบห้า คุณยังไม่มีเพื่อนร่วมงานหรอกน้อยคนที่จะมีเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในช่วงช่วงแรกๆ ใช้กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยน้อยมาก โดยเฉลี่ยนะตอนอายุ สิบห้า เนี่ยจะใช้ประมาณ แปดจุดสามสี่ นาทีต่อวัน น้อยมาก เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเรา คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานจึงจึงน้อยมาก คราวนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ คือคนอเมริกันนะบางทีก็ออกมาทำงานนะอายุ สิบห้า บางทีก็เริ่มออกมาทำงานแล้วนะครับพอ สิบหก เนี่ยเพื่อนร่วมงานก็ใช้ ยี่สิบสามจุดห้าสาม นาทีต่อวัน พอ สิบเจ็ด เริ่มเป็น สี่สิบสามจุด แปดหนึ่ง นาทีต่อวัน ก็ยังไม่ถึงชั่วโมงนะ พอ สิบแปด นี้เริ่มเริ่มเหมือนคล้ายๆออกจากบ้านแล้วนะจบม หก นะ ก็กลายเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหกสาม ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มทำงานพาร์ทไทม์กันแล้วนะครับ สิบเก้า ก็กระโดดขึ้นกลายกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดห้า นี่คือประมาณ สอง ชั่วโมงนะนาทีต่อวันนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดนะ ยี่สิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเก้า ไปเรื่อยๆ จนอายุประมาณ ยี่สิบสี่ นะ เราใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยในบรรดาทุกกลุ่มยกเว้นยกเว้นการอยู่กับตัวเองนะในบรรดาทุกกลุ่มเนี่ยสูงที่สุดเลย นะ สูงที่สุดคือ สองร้อยหกจุดศูนย์ห้า นาทีต่อวัน ถ้าเราหารด้วย หกสิบ เนี่ยก็วันหนึ่งประมาณสัก สี่ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงนะใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขนี้ค่อนข้างจะคงที่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นอายุที่เราจบมหาวิทยาลัยแล้วนะแล้วก็ไปทำงานนะมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยจนอายุประมาณ ห้าสิบสี่ เนี่ยเริ่มที่จะ drop ลงแล้ว เพราะว่าหลายคนก็อาจจะ early retire เกษียณอายุแบบเร็วหน่อยนะครับ ห้าสิบสี่ เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นาทีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสี่สี่ นาทีต่อวันก็ประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วก็ drop ลงมานะ อายุเกษียณเนี่ยหกสิบ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้ว เพื่อนร่วมงานเราเริ่มใช้เวลาน้อยลงแล้ว หลังเกษียณนี่ drop ลงมาเรื่อยๆเลยฮะ จนอายุ หกสิบห้า เนี่ยเหลือชั่วโมงเดียว หกสิบสองจุดหนึ่งเก้า ก็อาจจะมีบางคนทำงานจนถึงอายุ หกสิบห้า ก็มีแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเพื่อนร่วมงานแล้ว แล้ว drop ลงมาเรื่อยๆต่อเนื่องนะ เจ็ดสิบ เนี่ย การใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยถือว่าเป็นอันดับสุดท้ายละ ไม่ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานสักเท่าไหร่ละ ยี่สิบหกจุดแปดห้า นาทีต่อวัน นะแล้วแล้วก็อยู่บ๊วยตลอดเลย จนกระทั่งอายุ แปดสิบเนี่ยเหลือประมาณ ห้า นาทีเอง ก็ แปดสิบ ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมงานกันแล้วอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยตอนแรกๆอายุ สิบห้า ยังไม่ได้ใช้หรอก เริ่มมาสูงสุดเนี่ยช่วงประมาณ ยี่สิบ กว่าๆคือเราจบเรียนจบมหาวิทยาลัยฮะช่วงนั้นจะเป็นช่วงพีคแล้วก็ยาวไปจนถึงประมาณ ห้าสิบ กว่าๆแล้วหลังจากนั้นจะ drop ลงเรื่อยๆนะนี่คือคนกลุ่มแรก อ่ะมาถึงกลุ่มที่สอง การใช้เวลากับเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนเพื่อนทั่วๆไปที่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานนะเพื่อนโรงเรียนเพื่อนอะไรเงี้ย เอ่อถ้าเพื่อนทั่วๆไปเนี่ยเราจะพบว่า ช่วงเวลา ตอนแรกอายุ สิบห้าเนี่ยใช้เวลากับเพื่อนเป็นอันดับสามรองจาก ครอบครัวและรองจากการใช้เวลากับตัวเองนะเพื่อนเนี่ยอยู่อันดับสามนะครับอายุ สิบห้า นึกนึกภาพอยู่ประมาณมสามนะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อายุ สิบแปด ร้อยเมื่อกี้อายุ สิบห้าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้านาที หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่หนึ่ง นาทีต่อวัน เกือบสองชั่วโมง พออายุ สิบแปดเนี่ยกระโดดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็เพิ่มขึ้นเพราะว่านึกออกไหมคือทำงานกับเอออยู่กับเพื่อนก็มากขึ้นนะอายุ สิบแปด ก็มหกเข้ามหาลัย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย น่าสนใจนะ คือเริ่มลดลงฮะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราพอเข้ามหาลัยแล้วอาจจะทำอะไรหลายๆอย่าง นะครับเริ่มมีงานพาร์ทไทม์ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับกับเพื่อนเนี่ยเหลืออายุ ยี่สิบเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ อายุ ยี่สิบห้าเนี่ยกลายเป็นว่าเราใช้เวลากับเพื่อนน้อยที่สุดเลย สังเกตนะเวลาเราตอนเราจบจบ จบการศึกษาแล้วไปทำงานเนี่ยเราใช้เวลาถ้าไม่นับกับเวลากับตัวเองนะ เพื่อนร่วมงานเยอะสุดแล้วเอ่อกับเพื่อนเนี่ยน้อยที่สุดเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ห้าสี่ ช่วงตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ สี่สิบ drop ลงมาเรื่อยๆ การใช้เวลากับเพื่อนเนี่ยใช้เวลาน้อยน้อยประมาณวันหนึ่งประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง สามสิบแปดจุดเจ็ดสาม แล้วมันคงที่แบบนี้ยาวจนกระทั่งอายุ แปดสิบ เลยครับ แปลกนะ คือเพื่อนเนี่ยจะมาพีคช่วงจริงๆประมาณอายุ สิบแปด นะ ตอนอยู่มัธยมปลายเข้าปีหนึ่งเนี่ยใช้เวลากับเพื่อนเยอะที่สุดนะหลังจากนั้นจะ drop ลงแล้วแล้วเป็นกลุ่มคนที่เราใช้เวลาน้อย เวลาอยู่ด้วยน้อยอันดับท้ายๆยกเว้นหลัง หลังช่วงประมาณอายุ หกสิบแปด เนี่ย เอ่อ ใช้เวลากับเพื่อนมากกว่าเวลากับเพื่อนร่วมงานนะเพื่อนร่วมงานเนี่ยอันดับท้ายๆตอนหลังๆนะครับแต่กับเพื่อนเนี่ยเราใช้เวลา อยู่กับเขาเนี่ยอันดับท้ายๆตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยเราใช้เวลากับเพื่อนไม่เยอะนะครับแต่กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เอ่อเยอะกว่าแต่เพื่อนร่วมงานเนี่ยจะมามันมาน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยช่วงอายุ หกสิบแปด เนี่ยเพื่อนร่วมงานจะน้อยละเพื่อนยังเยอะเพื่อนค่อนข้างคงที่อ่ะจะอยู่วันนึงประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีอะฮะ อ่ะคราวนี้กลุ่มคนกลุ่มที่สาม คือกลุ่มลูกครับอ่าอันนี้สำหรับคนมีลูกแล้วกันนะถ้าคนไม่มีลูกบอกไม่เห็นจริงเลยนะ อายุสิบห้าเนี่ยบางคนบอกอาจารย์มีลูกได้ไงคือบางคนมีลูกเร็วไงนะบางคนมีลูกสิบห้าก็มีแต่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ย จำนวนน้อยนะ ระยะเวลาเฉลี่ยตอนอายุสิบห้านะซึ่งจริงๆคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีลูกหรอกอยู่ ยี่สิบสามจุดสี่หก นะครับ แต่มันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ลูกเนี่ยจะเพิ่มจากอ่ะผมผมเอาเอาตั้งแต่เรียนจบประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองเรียนจบป.ตรีนะ เราใช้เวลากับลูก เจ็ดสิบสองจุดสาม แล้วถ้าใครมีลูกทันทีนะ สักพักหนึ่งยี่สิบห้าเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง สองชั่วโมงต่อวันแล้วนะ แล้วเพิ่มสูงขึ้นนะสามสิบอ่าวัยแบบกำลังมีลูกเลยสามสิบเนี่ย ขึ้นมาอันดับสามเลยนะรองจากการอยู่กับตัวเองแล้วก็ การใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานเราใช้เวลากับลูกถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหก นาทีต่อวัน คือสามชั่วโมงกว่า แล้วเพิ่มไม่หยุดนะฮะเพิ่มไม่หยุดจนกระทั่งไปพีคอายุสามสิบหก อายุสามสิบหกเนี่ยลูกนะแล้วแต่นะบางคนมีลูกเร็วมีลูกช้าสมมุติว่าประมาณสักสามสิบมีลูกนะ สามสิบหกก็ลูกประมาณหกขวบตอนนั้นเราใช้เวลากับลูกเนี่ยเยอะที่สุดเลยในบรรดาห้ากลุ่มไม่นับอยู่กับตัวเองนะครับ สองร้อยห้าสิบหกจุดหก นาทีต่อวันก็ถ้าหารด้วยหกสิบนะสี่ชั่วโมงกว่าต่อวันนะสี่ชั่วโมงกว่าต่อวันที่เราใช้เวลากับลูกนะครับ แล้วจะอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆจนถึงประมาณอายุสามสิบเก้า ถ้าก็ลูกประมาณเก้าขวบสิบขวบอะประมาณนั้นนะประมาณนั้น พีคเลยยกเว้นอยู่กันการอยู่กับตัวเองนะครับการอยู่กับตัวเอง หลังจากนั้นเริ่ม drop แล้วนะทำไมถึง drop อายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเริ่มลดลงแล้วเพราะว่าผมเข้าใจว่าลูกเริ่มวัยรุ่นนะ พอวัยรุ่นเนี่ยเขาจะลูกเขาจะ spend time กับเพื่อนมากขึ้นเขาจะใช้เวลากับพ่อแม่เนี่ยน้อยลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็จะใช้เวลาอยู่กับลูกน้อยลงเรื่อยๆสี่สิบจากจากสามสิบเก้าใช้เวลา สองร้อยหกสิบหกจุดศูนย์แปด นาทีต่อวันเนี่ย พออายุสัก สี่สิบเนี่ย เหลือ สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองเก้า แล้วก็ drop ลงไปเรื่อยๆนะฮะ พออายุแบบอายุห้าสิบเนี่ย ซึ่งตอนนั้นลูกเข้ามหาลัยกันแล้วนะครับ จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ห้า นาทีต่อวันแล้ว drop ลงอย่างต่อเนื่องนะ พออายุสักหกสิบนะลูกอาจจะทำงานมีลูกเรามีเริ่มมีหลานแล้วเนี่ย เหลือวันละชั่วโมงนะ หกสิบเอ็ดจุดเก้าสาม แล้วก็คงที่ประมาณนี้ต่อไปลดลงนิดหน่อยจนอายุแปดสิบเนี่ย เราจะอยู่กับลูกประมาณสักวันหนึ่ง สี่สิบห้า นาทีนะครับอันนี้เป็นการใช้เวลากับลูกนะ คราวนี้ใช้เวลากับครอบครัวครอบครัวนี้ไม่นับลูกไม่นับคู่ชีวิตนะ ครอบครัวก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยนะพี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยเขาเขาเรารวมเป็น Family จะต้องบอกว่าเวลากับ Family เนี่ยนะตอนอายุสิบห้าเยอะสุด เยอะสุดเพราะว่า Family ก็ใหญ่นะตอนสิบห้าเนี่ย เราก็อาจจะอยู่กับพ่อแม่เป็นหลักนะ ส สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง นาทีต่อวัน อันนี้มากที่สุดเลยนะครับอยู่กับพ่อแม่มากที่สุดเลย นะครับอันดับหนึ่งเลย เริ่มลงมาเรื่อยๆ จนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย เราเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้นละอยู่กับครอบครัวลดลงยังยังอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหกจุดสามห้า อายุ สิบแปด นะครับ พอเริ่มอายุ ยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสี่ เริ่มเราเริ่มอยู่กับพ่อแม่น้อยลงนะเพราะเราเริ่มมีเพื่อนมีอะไรมากขึ้นใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเรียนจบนะอายุ ยี่สิบสอง อยู่กับ Family อยู่กับครอบครัวเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยโดนแซงโดยการอยู่กับเพื่อนร่วมงานนะครับ ไปอยู่ที่ทำงานมากขึ้นกว่าคุณพ่อคุณแม่ แล้ว drop ลงไปเรื่อยๆฮะ จนอายุ สามสิบ เนี่ยเราอยู่กับ Family เนี่ย หกสิบเก้าจุดห้าสาม นาทีนะเริ่มอยู่กับพ่อแม่น้อย มากกว่าอยู่กับเพื่อนนิดเดียวนะครับ เป็นอันดับรองรองบ๊วยแล้ว แล้ว คงที่แบบนี้ไปจนกระทั่งอายุ แปดสิบ เลย การอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครอบครัวเนี่ยไม่นับคู่ชีวิต แล้วก็ไม่นับ ลูกนะฮะก็เป็นครอบครัวแบบทั่วๆไปนะครับ ที่ที่อาจจะปู่ย่าตายายพี่ปานาอา หรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเป็น หลานเป็น เป็นใครอะ บางคนบอก แปดสิบ อยู่กับปู่ย่าตายายได้ไง คือ แปดสิบ เนี่ยก็จะมีหลานมีลูกพี่ลูกน้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลานแบบไม่ได้หลานสายตรงอะไรเงี้ย ก็คงมีครอบคำว่า Family มันคงเป็นคำใหญ่อะนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะ ประมาณวันละชั่วโมง วันละชั่วโมง อ่ะ คราวนี้มาถึงกลุ่มคนกลุ่มที่ห้าฮะ กลุ่ม partner partner ก็คือคู่ชีวิต คู่ชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่มีหรอกคู่ชีวิตใช่ไหม เพราะนั้นอายุ สิบห้า เนี่ยคู่ชีวิตก็ จะเรียกว่าเราใช้เวลาอยู่กับคู่ชีวิตศูนย์เลยไม่ไม่ค่อยมีคนแต่งงานนะกับคู่ชีวิตช่วงอายุ สิบสี่ สิบห้า ยังไม่มีใครแต่งงาน ก็ค่อยๆเริ่มเริ่มต้นขึ้นนะ พอสักเรียนจบ ยี่สิบสอง เนี่ยบางคนเริ่มแต่งงานแล้วจะเริ่มมี partner แล้วห้าสิบห้า ยังยังถือว่าน้อยสุด ยังถือว่าน้อยสุดตอนอายุ ยี่สิบสอง นะครับ แต่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ จนกระทั่งคู่ชีวิตเนี่ยไปไปเพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งอาเซซว่าอายุ สามสิบเอ็ด เนี่ย คู่ชีวิตเราจะอยู่กับเขาประมาณ สองร้อยสามจุดเจ็ดหนึ่ง นาทีต่อวันก็คือวันละ สาม ชั่วโมง หลังจากนั้นจะคงที่ประมาณนี้ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย คงที่ไปจนกระทั่งอายุ หกสิบ ซึ่งเป็นอายุเกษียณ ประมาณ สองร้อย นาทีประมาณนี้วันละสามชั่วโมงอยู่อยู่นิ่งๆเนี่ย แต่พอหลังจากเกษียณแล้วนะ เพิ่มเลย เพราะว่าคู่ชีวิตเราก็อายุใกล้ๆกับเราก็เกษียณด้วยกันบางทีเราก็เห็นคนที่อายุเยอะเนี่ยก็ไปเที่ยวด้วยกันนะ เพราะนั้นช่วง หกสิบ จนถึง หกสิบเก้า เนี่ยเราใช้เวลาคู่ชีวิตเพิ่มขึ้น กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นาทีต่อวัน เป็นอันดับ สอง รองจากการอยู่อยู่คนเดียวนะ อยู่กับตัวเรานะ หลังจากนั้นก็ขึ้นขึ้นลงลงก็แล้วแต่คู่ชีวิตเราจะยังยังอยู่กับเราหรือเปล่านะครับ จนอายุ แปดสิบ ก็ drop มาถึงเหลือ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า นาทีต่อวัน นี่คือ pattern ของการอยู่กับคู่ชีวิต กลุ่มคนสุดท้ายฮะ เป็นกลุ่ม ตัวเราเองนะการใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองนะครับ อยู่กับตัวเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราต้องเรียกว่า ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอยู่ อยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสามหนึ่ง นาทีต่อวันนะครับก็ถือว่า ประมาณ ประมาณสามชั่วโมงอยู่กับตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งๆนะแต่เพียงแต่เราเราแบบอาจจะเล่นคนเดียวนู่นนี่นั่นไม่ได้ไปอยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่กับคนอื่นเนี่ย แล้วมันก็เพิ่มขึ้นนะจนอายุยี่สิบเนี่ยกลายเป็นอันดับหนึ่งเลยนะการอยู่กับตัวเองเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก นาทีต่อวัน ก็วันหนึ่งประมาณสามชั่วโมงนะครับประมาณสามชั่วโมง เออหก สามไม่ใช่สามดิ เกือบห้าชั่วโมง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยอยู่กับตัวเองนะครับ แล้วก็จะคงที่อยู่ประมาณนี้สองร้อยหกสิบมี drop ลงช่วงช่วงอายุสามสิบเหลือสองร้อยห้าสิบสามแต่ก็ยังเป็นการอยู่มากที่สุดนะอยู่กับตัวเองเช่นอะไรรู้ป่ะอย่างผมยกตัวอย่างตอนนี้ผมนะอยู่กับตัวเองตอนไหน อยู่กับตัวเองตอนที่ผมขับรถ ไปทำงานไม่ไม่มีใครอยู่ผมขับไปคนเดียวอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็หลายชั่วโมงนะขับรถไปกลับเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ผมไปสอนหนังสือผมก็เจอเจอไม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานสักเท่าไหร่เอาถ้าตัวถ้าตัวผมนะ เอ่ออาจจะอยู่กับตัวเองอยู่ประมาณเนี่ยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบเนี่ยจนอายุสามสิบแปด แต่ที่น่าสนใจคืออายุสี่สิบขึ้นไปเนี่ยเราเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้นฮะ จากสองร้อยแปดสิบนาทีต่อวันเนี่ยเพิ่มเป็นอายุสี่สิบจนอายุห้าสิบเนี่ยสามร้อยหกสิบเอ็ดนาทีต่อวัน ไปเรื่อยๆเลยฮะ จนอายุหกสิบเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นจนกระทั่ง สี่ร้อยสิบสามจุดสามสอง นาทีต่อวัน สี่ร้อยนาทีนี่แปลว่าอะไรฮะสี่ร้อยนาทีนี่คือหารด้วยหกสิบนะฮะ หก ห้า สามสิบ หก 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 เจ็ดชั่วโมงนะฮะอยู่กับตัวเองแล้วพุ่งไปเรื่อยๆนะฮะยังไม่หยุดนะฮะอายุจนอายุแปดสิบเนี่ยเราอยู่กับตัวเอง สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด นาทีต่อวัน ก็ต้องบอกว่า น่าสนใจนะครับเป็นชาร์ตที่น่าสนใจคือคืออย่างที่ผมบอกมันเป็นมันเป็นอะไรนะ เป็นข้อมูลจากประเทศสหรัฐอเมริกาก็จริงแต่ผมคิดว่าหลายอย่างก็สะท้อนถึงความ ของประเทศเราก็ก็ก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ พอเห็นไอเดีย point ของผมคือเอามาเล่าทำไมว่าตอนไหนเป็นยังไงนะบางอย่างเนี่ยมันมันพีคบางช่วงไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้เวลาเต็มที่กับสิ่งนั้นเนี่ย ตอนหลังอ่ะ คุณอาจจะมาเสียดายได้ เอ่อช่วงที่ที่เห็นเห็นเลยนะที่มันจะ peak นะ เอามุมแรกนะ การอยู่กับลูก อยู่กับลูกเนี่ยมันจะ peak อยู่ช่วงเดียวครับ ช่วงอายุประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบ กว่าๆช่วงนั้นน่ะคือช่วง peak ลูกก็ประมาณสักตั้งแต่เกิดจนประมาณสัก สิบ สิบ ขวบกว่าๆเนี่ยช่วงนั้นน่ะช่วง peak เพราะฉะนั้นเนี่ย spend time กับเขาให้เต็มที่นะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยตามธรรมชาติครับพอลูกเติบโตเป็นวัยรุ่น ลูกเริ่มมีเพื่อนมีอะไร มันก็จะเขาก็จะใช้เวลากับเราลดลงนะแล้วตอนสุดท้ายลูกออกไปทำงงทำงาน เวลาเขาก็จะอยู่กับเราน้อยลง โดยธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบช่วงนั้นเราดันไม่อยู่กับลูกเต็มที่เนี่ยแต่มามาหวังว่าจะแบบว่าจะมาอยู่กับลูกช่วงหลังๆ มันมันยากขึ้นยากขึ้นเพราะว่าเขามี commitment เขามีงานเขามีเพื่อนเขามีลูกของเขาเองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้น ในขณะที่ลูกเหมือนกันฮะช่วงเวลาที่คุณจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับอะไรเงี้ยก็คือช่วงตอนที่คุณเล็กๆนั่นแหละ ซึ่งซึ่งลูกเล็กๆคงไม่ได้ฟังพอดแคสต์ผมนะ แต่ว่าให้ให้รู้ไว้ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นไปนะ เวลาที่เราจะได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับ family เนี่ยมันก็จะลดลง แต่มันก็จะคงที่ตั้งแต่ประมาณอายุ สามสิบอะการอยู่กับ Family มันไม่ได้ไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็เราจะได้บริหารจัดการได้นะว่าช่วงเวลาไหนเราน่าจะใช้ spend time กับใครนะครับสำหรับคู่ชีวิตถ้าเราเริ่มมีคู่ชีวิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแล้วมันจะคงที่อยู่ในช่วงกลางช่วงทำงานเนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับคู่ชีวิตแบบคงที่ แต่ว่าช่วงปลายชีวิตเราก็จะ spend time กับเขาได้มากขึ้น ส่วนการอยู่กับตัวเองเนี่ยเราต้องอยู่ให้ได้นะเพราะว่าช่วงยิ่งเวลาผ่านไปผ่านไปการอยู่กับตัวเองเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครอยากอยากเข้าไปดูนะ search คำนี้ได้นะ how do we spend time with across our lifetime นะครับ ก็จะมีกราฟมีรายละเอียดให้ดูนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.